สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 6 วินาที การมองผู้หญิงของผู้ชายนะคะก็บอกว่าหนุ่มสาวสมัยเนี้ยแค่มองตากันแวบเดียวก็รู้ใจกันได้แล้วจริงหรือเปล่า 6 วินาทีการมองผู้หญิงของผู้ชาย นะแวบแรกที่ผู้ชายมองผู้หญิงนั้นเขาจะมองอะไรบ้างนะคะเราลองมาดูกันนะคะว่า ข้อที่ 1 การมองผู้หญิงของผู้ชาย รอยยิ้ม ก็สามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง อาทิเป็นรอยยิ้มหวานพิมพ์ใจ แต่จริงใจหรือเปล่า จูงใจ เกินไป เหมือนบังคับให้ตัวเองยิ้ม หรือมันอาจจะบอกได้เลยว่า มื้ออาหารก่อนหน้านี้คุณทานอะไรไป เราแนะนำว่าให้ฝึกยิ้มบ่อยๆ จนกลายเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ฝืนใจหรือเขินอาย และหัดพกหมากฝรั่งติดกระเป๋าไว้บ้าง เพื่อความมั่นใจนะคะ 2. การมองผู้หญิงของผู้ชาย ผมของคุณ ใช่ว่าผู้ชายจะรู้จักว่าผมแตกปลายเป็นยังไง ฉะนั้นสิ่งที่เขามองก็คือ 1. ผมดูนุ่มไหม 2. หากอยู่ใกล้กลิ่นดีหรือไม่ ฉะนั้นจงรู้จักบำรุงผมของคุณบ้าง ในบางโอกาสที่คุณหาได้ และอย่าลืมว่าการสระผมให้สะอาด ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจว่าจะไม่มีกลิ่นเหงื่อจากหนังศีรษะโชยไปให้ใครได้ดม 3. การมองผู้หญิงของผู้ชาย ความฉลาด ใช่แล้ว เขา เข้าใจถูกต้องที่ผู้ชายชอบมองหน้าอกผู้หญิง แต่ เหนือกว่านั้นเหรอ เขายังสังเกตเห็นอีกว่า คุณปลดกระดุมมากเกินไปหรือไม่ หรือจงใจใส่เสื้อคอกว้างเพื่อให้ผู้ชายได้มองอย่างชัดเจน ซึ่งคุณผู้หญิงทั้งหลายไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำอย่างนั้น เพียงแต่คุณรู้จักเลือกเสื้อผ้าที่พอดีกับตัว แต่ไม่เน้นหน้าอกเกินไป ก็ทำให้คุณดูดีขึ้นเป็นกอง 4. การมอง คือการแต่งตัวหรือ แต่งหน้าของคุณนะคะ หากคุณแต่งหน้าจัดเกินไป มันยิ่งทำให้หน้าคุณดูเหมือนเป็น ไปแบบ แพ้นหน้ามากเกินกว่า เขาอาจจะคิดว่าคุณกำลังอยากปกปิดอะไรภายใต้เมคอัพหน้าหนาเตอะนั้น แต่งหน้าให้พอสวยพองาม อย่ามากเกินไป แต่คุณก็ยังจำเป็นต้องแต่งหน้าสำหรับคนที่ไม่ชอบการแต่งหน้าเลย อาจจะต้องมีแป้งพับ ลิปกลอส หรือจะเป็นบลัชออน เพราะการแต่งหน้าทำให้ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น 5. ผิวของคุณ คุณอาจจะสังเกตกับผิวที่คุณเห็นว่ามันเม็ด สิว ของคุณมันเม็ดใหญ่เป้งขนาดนี้ แต่ก็เป็นไปได้ว่าผู้ชายอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ เขาอาจจะมองข้ามและหันไปเห็นผิวคล้ำแดดที่คุณไม่เคยรู้สึกอยากจะบำรุงผิวเลยต่างหากล่ะ 6. การมองผู้หญิงของผู้ชายอีกอย่างก็คือกระเป๋า กระเป๋าของผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วจะใบใหญ่และมีของมากมาย เหมือนเป็นกระเป๋าของโดราเอมอน ยังไงอย่างนั้น หากคุณไม่รู้จัก จัดการกับกระเป๋า เป็นต้นว่าเศษกระดาษเศษห่อลูกอมหรือของในกระเป๋ากว่าจะหาเจอแต่ละอย่างใช้เวลาอย่างมากมาย มันก็เป็นไปได้ว่าคุณไม่ใช่คนที่ชอบทำความสะอาดสักเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเพียงแค่เวลาใน 6 นาที พวกหนุ่มๆสามารถมองสาวๆอย่างเราได้ทะลุขนาดนี้ รู้อย่างนี้แล้วคุณสาวๆก็ต้องหันกลับมาเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้ดูสวย แฉ่มเชิด แบบเขาเรียกอะไร จะได้ดูสวยแฉ่มเฉิดฉายไร้ที่ติจนหนุ่มๆต้องเหลียวหลังมองมองกันแน่นอนด้วยความหวังดีจากเรา อยากให้คุณสาวๆมีความสุขนะคะ ยังไงแล้วจึงคิดว่าคนเราเนี่ยนะคะ ก็แต่งพองามหรือว่าทำอะไรที่เป็นตัวเองเนี่ยจึงว่าจะดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องทำอะไรที่มันมากเกินไป คนเราเนี่ยถ้ามันจะ คือจินเชื่อว่าถ้าเขาจะรักเราเนี่ยนะคะ มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ เขาเหมือนที่คนก็บอกว่านะคะ ยืนเฉยๆนะคะ บางคนเนี่ยอย่างที่เขาว่านะคะ ยืนเฉยๆก็ยังรักได้ หรือว่ายืนแคะขี้มูกก็ยังรักกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีองค์ประกอบที่เยอะมากมายนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เอามาฝาก แล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ